สวัสดีครับผมทุกคนและวันนี้ทุกคนก็มาอยู่กับผมเซิร์ช channel ตามเคยนะครับผมและ อี พี นี้นะทุกคนผมก็จะมา จะมามาที่ไหนนะทุกคนโอ้ทุกคนเห็นบ่อตกปลาทุกคนก็น่าจะเดาออกนะว่าผมมาตกปลาใหม่นะครับทุกคนโอ้ยคลิปก่อนนะเรามาตกได้ยังไม่เจอนะปลาสิบปีที่แล้ว <laughs> ไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่นั่นแหละคือเราจะมาตกปลาอีกนะว่าตรงนี้นะมันจะมีปลาใหญ่หรือปลายักษ์เหมือนที่เขา พูดประมาณนี้นะว่าเราจะเจอหรือเปล่านะโอเคประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวแล้วเราก็ไปตก ปลากันเลยนะทุกคน
Okay.
คลิปนี้ผมก็มาแค่คนเดียวนะก่อนจะไปดูคลิปนี้นะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ครับผมกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมโอเคงั้นเราก็ไปกันเลย let's go คนตอนนี้ผมก็ได้มาถึงแล้วนะผมว่าผมจะเลือกจุดตกปลา ที่เก่านะคลิปก่อนหน้านั้นครับผมคือเราคลิปที่เรามาตกปลาสิบปีที่แล้วนะทุกคน โอเคผมว่าผมลองใช้สถานที่เก่าตรงนี้นะเผื่อจะได้ปลาใหญ่นะผมหรือปลายักษ์นะครับโอ้ยไม่แน่ใจว่ามันจะ work หรือไม่ work ก็ลองดูก่อนนะครับผมเผื่อแต่อย่างน้อยๆก็มีโอกาสได้อยู่นะครับผมทุกคนเพราะว่าตรงนี้นะ คลิปก่อนเราก็มาตกได้ซะเยอะเลยใช่ไหมใช่ไหมครับผม
Okay.
<laughs> คลิปนี้เราก็จะใช้ที่นี่เหมือนเดิมนะครับโอเคเดี๋ยวผมไปผสมอาหารแล้วเดี๋ยวผมไป ตกปลากันเลยนะครับโอเคไปกันเลยนะครับทุกคนทุน นี่นะครับทุกคนผมก็จะใช้อาหาร ปลาปลา ปลาอะไรนะครับผม ปลาดุกนั่นแหละครับผมปลาดุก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 ตัวนี้นะคะ <laughs> โอเคนะทุกคนเดี๋ยวเราไปผสมอาหารเลยดีกว่าครับ เสียดายมากเลยน่าจะชวนหลายๆคนมาแข่งด้วยกันเนาะทุกคนแต่ไม่เป็นไรนะทุกคนเดี๋ยวอ่า ถ้าทุกคนอยากให้มาแข่งกันกับใครหรือว่าก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้ผมใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะแข่งกันตกปลานะทุกคนถ้าใครแพ้นี่อันนี้คือหน้าหนาวนะใครแพ้นี่ให้ขีดลงน้ำเลยนะประมาณนี้นะ <laughs> โอเคนะทุกคนหลังจากที่ผมโยน เบ็ดตกปลาของผมนะลงแม่น้ำหมดแล้วนะทุกคนหลังจากนี้เราแค่รอนะผม เผื่อจะตกได้ปลาฉลามนะทุกคนหรือว่าปลาวาฬนี้นะครับ <laughs> โอเคเรามาลุ้นพร้อมกับผมเลยนะครับโอเคเราไปลุ้นกันเลยนะครับ ว่าเราจะได้ปลาฉลามยักษ์หรือว่าปลาโลมาหรือว่าปลาวาฬนะประมาณนี้นะทุกคน ตอนนี้นะผมตกปลานะทุกคน ผมก็ได้ปลาสองตัวนะแต่เมื่อกี้ตอนที่ผมดึงนะครับผมติดปลานะเสียดายมากเลยครับผมกล้องจับไม่ได้นะทุกคนคือแบ่งหมดนะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูปลาของผมนะครับอันนี้เมื่อกี้นี่โอ้โหตัวนี้มันดึงแรงมากเลยนะทุกคน
Nope. Okay.
แต่ผมแต่ผมมองไอ้แต่ผมดึงไม่ทันนะทุกคน น่าเสียดายมากเลยนะครับโหถ้าไม่อย่างนั้น เส้นนี้เราจะได้ปลาใหญ่ประมาณนี้เลยนะทุกคนไปดูปลาของผมเลยนะครับทุกคนนี่นะทุกคนอุ้ยปลาครับผมเห็นกันไหมครับทุกคน ปลาของผมสองตัวนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นว่าเดี๋ยวตอน เย็นเลยนะครับทุกคนเราจะได้ปลาสักกี่ตัวนะทุกคนตอนนี้ผมก็ได้รอ อย่างแบบ โคตรตื่นเต้นเลยนะทุกคนคือแบบ คือมันปลามันดึงเส้นนู้นเส้นนี้เส้นนู้นเส้นนี้แบบเอาซะแบบผมแบบกระจิกกระจายแบบ คือเลือกไม่ถูกว่าจะเอาเส้นไหนเลยดีนะผมก็เลยก็โดนกระตุกเฮ้ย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 แบบนี้นะนะทุกคนโอเคนะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อนะทุกคน คน คราวนี้นี่ผมดูรวมแล้วผมว่า คนต้องนอนนะคืนนี้คนต้องนอนตรงนี้นะ คนต้องนอนอย่างนี้เลยทุกคน <laughs> ไม่ใช่แล้วเราไม่ได้เอาเต็นท์มานะครับ เดี๋ยวไว้วันหลังผมค่อยมานอนแล้วกันนะครับทุกคน
Okay.
แต่สำหรับคลิปนี้นี่ผมว่านี่ สงสัยเราอ่าน่าจะไม่เปลี่ยนจุดหรือไม่เปลี่ยนที่นะทุกคนปลาก็เลยไม่ค่อยไปกินสักเท่าไหร่ ขอตัวแรงๆเนาะทุกคนจะให้ดึงให้ทุกคนได้เห็นเลยนะครับ โอ้โห เป็นไงบ้างครับโอ้โหสำหรับคลิปที่ผมตกปลานี่เจนวิกก็เป็นแค่คลิปสั้นๆนะครับทุกคน ก็แค่จะมาตกปลา ทุกคนก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้ผมใต้คลิปวิดีโอนี่ โอ้โหทุกคน โอ้โหเสียดายมาก ปลาไม่ติดนะครับ โอ้พอคุยกับทุกคนปุ๊บปลากินเลยนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราโยนเราลอยสักสามสิบนาทีนะว่ามันจะกินหรือเปล่าไม่กินเดี๋ยวผมบอกทุกคนอีกทีนะครับ
Okay.
ทุกคนหลังจากที่เมื่อกี้ผมดึงปลานะนะผมเสียดายคือปลาไม่ติดจริงๆเลยนะครับ โอ้ยเดี๋ยวเรามาดูปลาของเรานะผมเดี๋ยวผมก็จะกลับบ้านแล้วนะทุกคนเพื่อนว่าคือตอนนี้อาหารก็หมดแล้วนะเดี๋ยวผมให้ทุกคนดูนะผม อันนี้คือมันมีแต่ไอ ไอ้นั่นมันไม่มีอาหารแล้วนะอันนี้อันนี้มันโยนไม่ได้แล้วนะทุกคนมันก็ไม่ได้แล้วนะอาหารเราก็หมดแล้วนะแล้วอย่างตอนนี้มันก็เริ่มจะมืดแล้วนะ ทุกคนผมก็ต้องกลับบ้านแล้วนะก็เรามาดูว่าปลาของเราได้ปลาเยอะสู้อ่าวันก่อนได้ไหมทุกคนโอเค เรามาดูปลาของผมเลยนะครับทุกคนได้อยู่นิดหน่อยนะครับผม อ๋อโอเคนะทุกคนปลาก็ได้อยู่นิดหน่อยนะครับผมเอาไปสำหรับทอดกินได้นิดหน่อยนะทุกคนแล้วก็ผมก็จะเก็บของแล้วผมก็จะกลับบ้านแล้วนะทุกคนโอเคนะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมกดแชร์ให้ผมนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งติ๊งตองติ๊งตองนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมว่าผมจะไปทำอะไรที่ไหนก็รอดูได้เลยนะครับผมทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปเพียงแค่เท่านี้นะครับผมทุกคนไปแล้วนะครับบ๊ายบาย